แท่นจับสว่านนะครับ เดี๋ยวมาประกอบกันครับ คลายน็อตหกเหลี่ยมด้านหลังออกแล้วก็ สวมแท่งเหล็กลงไปนะครับ สวมให้ชน stopper ข้างล่าง แล้วเราก็จะล็อกน็อตหกเหลี่ยมสองตัวนี้เข้าไปให้แน่นนะครับ อ่าใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ยางประคองด้านล่าง ใส่หัวจับเข้าไปนะครับ คลายน็อตตรงนี้ออกนะ ฟืบสวมเข้าไปนะครับ เราจะให้มันอยู่สูงต่ำแค่ไหนเราก็เลื่อนยางนะครับ ตัวนี้ฟืบนะครับแล้วก็ล็อก ล็อกน็อตตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวคร่าวๆก่อนนะครับ จากนั้นนะครับคลายน็อตตรงนี้ออก ตรงนี้มีเบอร์สิบกันคายอยู่นะครับ ระวังร่วงหาย ใส่ด้ามตรงนี้เข้าไปครับ ผ่านตัวนี้เข้าไป พอเราได้ตำแหน่งสูงต่ำเราล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับ นะครับ หมุนตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุนตรงนี้ขึ้นมานะครับน็อตสองตัวนี้จะตรงกันนะครับ ประกอบน็อตยึดตัวนี้นะครับ เอาตรงนี้เสียบเข้าไปจากด้านหลังทะลุมาด้านหน้านะครับ มันจะลงล็อกที่บากตรงนี้พอดีนะครับ เราก็ล็อกน็อตตัวนี้นะครับ ฟืดนะครับ มันจะเป็นตัวกดตรงนี้มานะครับ เมื่อเราดึง ดันลงฟืบนะครับ มันก็จะดันสว่านลงปึ๊บนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แกนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวบังคับ แกนตรงนี้ คลายน็อตออกฟืบนะครับ เราต้องการให้มันกดลงมากน้อยแค่ไหนเราก็ล็อกน็อตตรงนี้นะครับ เวลามันดันลงมามันจะมาชนนะครับ ดึงมากน้อยตรงไหนก็อันนี้แล้วแต่เราครับ เป็นไกด์ อ่าลองเดี๋ยวผมลอง ลองล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล็อกน็อตหกเหลี่ยม ปึ๊บนะครับเวลาเรากดลงมันจะมาชนตรงนี้นะครับ ปึ๊บอ่า ตัวนี้นะครับก็เป็นยางประคองนะครับเป็นพลาสติก มีให้สองตัวนะครับประคองแล้วเราก็สว่านมาประกอบเข้าตรงนี้ครับแล้วก็ปิดฝาด้านบนนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองเอาสว่านมาประกอบดูครับ แล้วก็คลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราจะประกอบเข้ากับคอสว่านส่วนนี้นะครับมันมีหลายไซส์นะครับลองดูใหญ่เล็ก เราก็เลือกให้ถูกนะครับ อันนี้ผมสวมเข้าพอดีนะครับไม่ต้องลองยางถ้าเกิดมันหลวมก็ลองยางลองพลาสติกตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะล็อก น็อต ตัวนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองมาเจาะดูนะครับ ปึ๊บเราลองกำหนดระยะดูนะอ่ายังไม่ทะลุนะครับผมจะต้องการเจาะทะลุเพราะฉะนั้นเราต้องปรับระยะลงไปอีกนะครับ อย่างที่บอกนะครับมันปรับได้สองระยะระยะตรงนี้กับ ระยะแกนตรงนี้นะครับ เท่าที่ลองโยกโยกดูนะครับมันอาจจะมีขัดตัวบ้างนะครับอาจจะต้องเติมจระบีเข้าที่ แกนตรงนี้นะครับแล้วก็แกนตรงนี้นะครับจุดหมุนต่างๆนะครับเนี่ยมันได้ยินเสียงฝืดๆป่ะ นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องฉีดสเปรย์หรือเติมจระบีสักหน่อยนะครับอ่ะลองดูแล้วกันครับประมาณนี้